เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ได้ skin ใหม่มาครับก็เลยอยากจะลองซะหน่อยฮะมาดูกันสิว่า skin นี้เนี่ยจะแรงแค่ไหนนะครับ <laughs> อันที่จริงเนี่ย skin ก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนี่ครับมีแค่สีสันเท่านั้นเนาะเป็นไงครับทุกคนแจ่มแมวกันหรือเปล่าฮะสำหรับ skin นี้เนี่ยและ skin นี้เนี่ยก็ได้มาจากการเติมเงินครั้งแรกนะครับน่าจะเป็นการเติมเงินครั้งแรกของซีซั่น5นะครับโดยวันนี้จะพาถือ AEK ไปลุยคลังแสงกันนะครับมาดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วงครับและก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็พักโฆษณากันสักครู่ครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดราคาใหม่ถูกลงกว่าเดิมเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการแล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้นลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมก็เข้ามาสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาถือวิ่งเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่มองมาไกลๆเนี่ยก็จะเห็นเราเป็นพิเศษครับ และมีตัวมาให้ลองปืนเลยครับ เรียบร้อยครับลงไปนอนดูเหมือนว่าเขาจะมาคนเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นข้างในกันครับทุกคน และข้างในมีเสียง RPK ด้วยครับน่าจะมีประมาณ 2-3 ตัวได้และข้างนอกก็ดูเหมือนว่าจะเป็นบอทฝูงใหญ่ซะด้วยนี่ครับแบบนี้เนี่ยจะรอดหรือเปล่า โอ้โหแล้วบอทเปิดจุดผมซะด้วยฮะไม่ใช่เปิดแค่ตัว2ตัวนะเปิดเป็นฝูงครับ และโดนแค่บอทยิงเนี่ยก็เกือบตายแล้วครับทุกคน เสียงมานะครับทุกคนเหมือนเขาจะมาชาร์จผมละ อ้าวไม่ใช่มาฮิวนี่หว่า ส่งกลับหน้าล็อบบี้ไป1ตัวแล้วครับทุกคน และมีเพื่อนเขาอีก1ตัวนะครับ หมดครับผมอิ่มเจอหนูคลังแสงเขาให้ฮะ โอเคครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราไปเคลียร์ของออกกันครับทุกคน ในกระเป๋าเนี่ยโคตรจะโล่งเลยครับทุกคนไม่รู้ว่าของเขาเอาไปไว้ไหนหมด และดูของสิครับปัญหาโลกแตกครับแค่ปืนเนี่ยก็ 4-5 กระบอกแล้วครับไม่รู้จะเก็บไงให้หมดและส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น RPK ครับเอาไปยากสุดๆเลยและผมเคลียร์ของไปได้สักพักครับก็ได้มีศัตรูเปิดทางออกคลังแสงครับแบบนี้เนี่ยก็ต้องแย่งทางออกกันละครับว่าใครจะรอดหรือจะร่วง แล้วดูของสิครับทุกคนอย่างเยอะเลยรวมถึง RPK 2 กระบอกครับเอาไปไม่ได้ฮะไม่รู้จะขนยังไงแต่ก็ต้องทิ้งแล้วครับเวลาก็จะหมดนะฮะไปดูกันครับทุกคนใครจะกลับหน้าล็อบบี้เร็วกว่ากันครับดูเหมือนว่าศัตรูเนี่ยจะมี2ตัวด้วยนะครับ แล้วผมมาถึงทางออกก่อนเขาครับทุกคนความได้เปรียบเนี่ยก็น่าจะเป็นผมนะแต่ถ้าเขามีระเบิดเนี่ยผมเสียเปรียบแน่นอนครับ แตกหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่ง หรือว่าสองวะทำไมมีสองเสียงวะทุกคน เฮ้ยและเซตใหญ่ครับทุกคนหมวกมิกกี้เมาส์ด้วยเสียดายว่ะโอ้โหอยากจะเก็บว่ะทุกคนทำไมตอนแรกเราไม่เจอเซตแบบนี้วะและตอนแรกเนี่ยเราเจอเป็นเซต RPK บอทฮะของก็ไม่เท่าไหร่อยากจะวิ่งออกไปเก็บนะแต่เวลาก็ใกล้จะหมดครับไม่โลภมากครับเดี๋ยวลาภหายเกมนี้ยิงไป5ตัวครับมูลค่าการออกเนี่ยอยู่ที่ 570,000ครับถ้ากระเป๋าใหญ่อีกนิดนึงเนี่ยผมบอกเลยครับมีเป็นล้าน โอเคครับมาดูเกมถัดมากันบ้างครับเกมนี้เนี่ยก็เกิดตรงนี้อีกแล้วไม่รู้เป็นอะไรกับตรงนี้ครับทุกคนเข้ามาทีไรเนี่ยวิ่งกระตาแตกอย่างเดียวเลยครับกว่าจะเข้าถึงคลังแสงเนี่ยโคตรจะทุลักทุเลเลยครับทุกคน save ปีห้องกุญแจเนี่ยไม่ทันชาวบ้านเขาหรอกครับกว่าจะวิ่งไปถึงฮะ และเมื่อเข้ามาเนี่ยก็ต้องใส่กับตี้ข้างๆตลอดเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะร่วงครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาตรงนี้ต่อครับ กว่าจะเข้าคลังแสงได้เนี่ยโคตรทุลักทุเลเลยครับ นั่นไงครับเพื่อนก็ไปก่อนเลยครับ โอ้โหและดูเหมือนว่าจะเยอะซะด้วยนะครับ หลับไปหนึ่งครับ หลับสองครับ และหลับสามฮะ <laughs> มาครับเล่นข้างในข้างแสงกันต่อครับ โอ้โห และของข้างในเซฟอย่างเข้มเลยฮะ ตั้งแต่เปิดซีซั่น5มาเนี่ยยังไม่เจอของแดงสักชิ้นเลยครับ รู้สึกว่าของแดงออกยากโคตรๆเลยครับ หรือว่าดวงผมหมดวะทุกคน <laughs> เรียบร้อยครับทุกคน ตัวนี้ฟอร์ครับกับเกาะ5เกาะ5นี้ก็ดีอยู่นะ โอ้โห และโดนบอดเปิดจุดครับกะว่าจะย่องขึ้นซะหน่อยฮะ มีตัวข้างบนครับ มีตัวชั้นบน เรียบร้อยครับ ส่งกลับหน้าล็อบบี้เรียบร้อย ผมรู้ว่าเขารีบออกครับ ก็เลยส่งกลับเลย และล่วงครับ เขาไม่ไหวครับผมฮะ <laughs> เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วเนาะ3ตัว ได้ยินเสียงแค่นี้ จากนั้นก็เคลียร์ของออกครับทุกคน เกมนี้ยิงไปได้3ตัวครับ มูลค่าการออกเนี่ยก็อยู่ที่ 670,000 เลย เรียบร้อยครับตาย2ครับไม่ต้องทำอะไรมากครับยิงตัว2ตัวเนี่ยอิ่มแล้วก็ออกครับอาจจะไม่เห็นผมวิ่งยิงเหมือนตอนถือฟอร์นี่ครับพอดีว่ากระสุนคนละเบอร์ฮะถ้าผมไปยืนยิงแรกเนี่ยบอกเลยครับว่าผมร่วงแน่นอนครับและกระสุนที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นกระสุน AP เลยนะครับไม่ใช่กระสุนราคากระจ้อยนะราคาเม็ดละเกือบพันเลยนะครับแต่ยิงเนี่ยเกือบจะหมดแม็ก60เลยครับค่อยตายรู้สึกว่ามันยืนแรกไม่ไหวครับและอันนี้ก็รวมที่คนยิงด้วยนะครับอาจจะยิงไม่คมเนาะโอเคครับระหว่างนี้ก็ทำการเคลียร์ของครับแล้วก็ออกเหมือนเดิมฮะ โอ้โหแล้วพี่แกนักสะสมของม่วงหรือเปล่าครับแทบเต็มกระเป๋าฮะถ้ามีของแดงสักชิ้นเนี่ยผมคงจะไม่ว่าหรอกครับอันนี้นี่ม่วงเต็มเป้เลย โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัดจบแบบละครไทยเลยแล้วกันเนาะก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากจะมาลอง skin ใหม่เฉยๆครับว่าจะแรงแค่ไหนฮะสรุปไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยเนาะอันนี้ก็ยังไม่ถูกใจผมนะสำหรับผมนะครับไม่ค่อยจะแรงนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับโอเคครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยเนาะและใครที่ได้รับ skin นี้แล้วเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์อวดกันเข้ามาได้นะครับข้างล่างเลยผมก็รอตอบรออ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับโอเคครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ